สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันที่ 11 ตุลาคม 67 นะครับ ตอนนี้เวลา 10โมงครึ่งนะครับ ตอนเช้า เดี๋ยวจะแพ็คเอฟเฟกส่งให้ พี่บอยนะครับ เอฟเฟกก็สภาพ น้องๆมือหนึ่งเลยตามที่แจ้งให้ทราบแล้วนะครับ มีคลิปสภาพแล้วนะครับ คู่มือพวกใบ manual อยู่ด้านในนะครับ ครบถ้วนครับ เดี๋ยวมาดูการแพ็คของผมกันครับ ครับเดี๋ยวผมจะใส่กันกระแทกไว้ตรงตัวเครื่องด้านในก่อนที่จะปิดฝากล่องนะครับ กันไว้ตรงนี้อีกชั้นหนึ่งก่อนเพราะปุ่มปรับเนี่ยมันสวยถ้ามันหักมันหาอะไรไม่ได้นะครับ ต้องรอบคอบด้วย นะครับ แพ็คธรรมดามันก็ส่งผ่านครับแต่แพ็คให้มันดีขึ้นไปมันก็ยิ่งดีกว่าถูกไหมครับ นี่ครับแล้วเดี๋ยวก็ปิดฝากล่องแล้วเดี๋ยวแพ็คข้างนอกอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคครับ รอบแรกก็พันสัก3ทบแบบนี้ก็ได้ครับ เนี่ยแค่นี้ก็หนาเหลือเฟือละเดี๋ยวก็โปะด้านซ้ายขวา นะครับด้านบนด้านล่างโอเคเดี๋ยวไปต่อครับความหนา ครับทีนี้ก็โปะให้มันหนาๆหน่อยสัก2ชั้นอย่างเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวก็คาดทับอีกทีหนึ่ง นะครับหัวท้าย แค่นี้ก็น่าจะเหลือเฟือแล้วนะ เด้งแล้ว เด้งแล้วครับโอเค เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะเอาอีกสักชั้นหนึ่งไหมครับ ครับอันนี้ว่าหนาแล้วนะครับขออีกสัก หนาๆอีกสักชั้นหนึ่งนะครับ ทีนี้พอห่อหนาปุ๊บมันจะแพงค่าส่งแล้วมันจะต้องใช้กล่องใบใหญ่ขึ้นแต่ไม่ต้องสนใจแล้วครับ มิตรภาพสำคัญกว่าครับผม เสร็จเรียบร้อยครับห่อจนหนาจนเป็นตอร์ปิโดเลยครับ นี่ นะครับหัวท้ายนะครับ จะลองโยนลงพื้นนะครับ ไม่มีเสียงกล่องกระทบพื้นครับกระเด้งทันที เห็นไหมครับ กระเด้งขึ้นมาเลยครับการแทกเอาแล้วครับลงกล่องครับผม